我们的手牵在一起，用青春的手来写奇迹，把我们的心放在一起，共同度过风和
สวัสดีค่ะ
雨。
สถานธรรมเทียนเอินพระคุณฟ้า อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพ เก้าอี้ชั้นเรียนไม้สัก ตัวละ ห้าร้อยห้าสิบ บาท จำนวน สามร้อย ตัว เพื่อมอบให้กับสถานธรรมเทียนเอินพระคุณฟ้า ไว้ใช้ในชั้นเรียนและชั้นประชุมธรรม โดยทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี สถานธรรมเทียนเอินพระคุณฟ้า เลขบัญชี หกศูนย์สี่ ศูนย์สี่ห้า สามห้าสามสอง ขออนุโมทนาบุญใหญ่กับทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
把我们的手牵在一起，用青春的手来写奇迹，把我们的心放在一起，共同度过风和雨，共同度过风和雨。